สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ThisisTukta Channel ทุกคนคะวันนี้นะคะตุ๊กตาก็กลับมากับคลิป Reaction อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะStray Kids หรือว่าเด็กหลงของเราก็ได้ comeback นะคะ ปล่อยเพลง title ที่มีชื่อเพลงว่า MANIAC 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 เอ้ย ออกเสียงถูกหรือเปล่า นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวเพื่อความแม่นยำนะคะ ชื่อเพลงว่า
Maniac.
ก็หลังจากที่ได้ดู teaser ไปก็คือกรี๊ดแตกแตนมากทุกคนตุ๊กตากรี๊ดหนักมาก แบบ มันแบบดีนะคะ ก็เลย จะมาทำ reaction ในวันนี้เนาะซึ่งเพลงก็ได้ปล่อยมาตอนเที่ยงวันของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนแบบจะลงแดงอะทุกคนก็รอเลิกงานตอนนี้เลิกงานแล้วเราก็เลยจะมาดูกันโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องต่างๆ เราไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> ตื่นเต้นอะไรวะเนี่ย เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้ MV แล้วก็เพลงเต็มๆจะเป็นยังไงทุกคน Let's go มาทุกคน 1 2 3ฮยอนจินผมแดงคือแบบดี นี่ชอบแบบ ที่ทีมหนึ่งนางทำแบบ MV Effect Let's go
척 다들 힘 좀 빼.
โห
락이 풀리면 다 똑같지. 눈은 날 못 속여. 허브지는 풀렸네. 정신을 간신히 잡지.
โอ้ย
눈 한번 깜빡이고
คุณลีโน
정상인 코스프레 준비. 액션 mind blow.
โหน้องหันเท่มากเลยอ่ะ
친절이 지나 럽친 내 통수에다 시원하게 욕해도 다 먹혀. 순진하게
ว้าย
호의가 계속 되면
คุณจาวิน
이러니 돌지 warning.
โอ้ย โหพี่ลิก
나서 빠진 것처럼 무슨
หุย โอ้ โห Stray Kids เก่งอ่ะ ข้างใน ND เนาะ
눈 날 못 속여. 내가 걷는 이 거리는 다 지뢰받
โหพูดกี่ครั้งก็คือชอบแรป ชอบชางบินชอบน้องฮันแรปมาก โอ้ยพี่ลิก โอ้ย MANIAC โอ้ยดีอะ ยอนจินแรงเพื่อ โตเร็วเนาะ เพลงนี้แบบ เอ้ยดีทุกคนชอบมาก ฮุกแบบติดหูมาก ใจเย็นค่ะใจเย็นเนาะ ฮะ เดี๋ยวจบแบบนี้เลยเหรอ เอาดี เฮ้ย ปกติอะเพลงของ Stray Kids ก็คือเราต้องแบบหูแตกอะทุกคนแบบ beat แบบหนักๆใช่ไหมแต่เพลงนี้มาเอ้ยเบากว่าที่คิดทุกคนหูไม่แตกแบบทุกทีแต่ชอบมากชอบฮุกมาก แล้ว ชอบ MV มากทุกคนหวีดไม่ทันอะไม่รู้จะหวีดใครก่อน แต่ก็คือดีมาก คุยชอบว่ะ คือไม่ว่าจะพูดกี่ครั้งดูเพลงไหนของ Stray Kids ก็ตามนะทุกคน ตุ๊กตาจะพูดเสมอว่าชอบแรปลายวงนี้มาก ทุกคนคือแรปมีเอกลักษณ์ของเฉพาะแบบของตัวเองมากๆ ชอบมากแบบหมดห่วงเรื่องแรปเลยอะจริงๆ แบบแรปไฟลุกทุกเพลง แล้วก็ ตั้งแต่ที่ตุ๊กตาตามฟังเพลง Stray Kids มาตั้งแต่น้องเดย์จนถึงตอนเนี้ย น้องก็แบบมีเพลง หลายแนวออกมาให้เราได้ฟังเนาะทุกคน ไม่ว่าจะแบบเพลงแบบ เร็วเพลงแรปเดือดๆหรือว่าเพลงช้าหรือแบบ แนวต่างๆ แต่ ไม่ว่าจะเพลงไหนนะทุกคนก็จะมีลายเซ็นของ Stray Kids ไว้ในเพลงนั้นคือแบบพอฟังแล้วเนี่ยเอาเนี่ยเพลงของ Stray Kids เนี่ยเพลงของ Stray Kids เลยอย่างเงี้ยเก่งอะแบบ คือการันตีเลยว่าไม่ว่าจะทำเพลงออกมาแนวไหนก็ยังจะคงมีความเป็น Stray Kids อยู่ จริงๆทุกคนแบบ เก่งเก่งมากๆเลยอะภูมิใจเลยอะ สุดยอด อันนี้คือแบบยอมรับเลย ไม่ว่าจะเพลงไหนออกมา เราก็ต้องแบบฟังแล้วก็แบบ นี่มันเพลงของ Stray Kids เว้ยทุกคน เออ ก็สำหรับ reaction ในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ ถ้าเกิดตุ๊กตาพูดตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าทำอะไรตรงไหนไม่ถูกใจใครไปตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันข้างล่างคลิปนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ มาคุยกันได้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคนสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย